สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศค่ะ ประจำวันนะคะ แล้วก็ข่าวแรกของเราในวันนี้ไปที่เรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะลิเวอร์พูลค่ะ ก็ตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์จากเรอัลโซเซดัดอย่างซูบิเมนดี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่านักเตะรายนี้ค่ะ เคยตกเป็นเป้าการย้ายทีม แล้วก็ต้องบอกว่ามีหลายทีมให้ความสนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นเนาะ จริงๆมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเลยที่เคยให้ความสนใจกับนักเตะรายนี้ค่ะ แต่ไม่มีใครสามารถที่จะดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ เนื่องจากว่าจุดประสงค์ของนักเตะค่ะ คือยังไม่ต้องการที่จะย้ายทีมไปไหนนะคะ ยังไม่อยากจะหนีไปจากเรอัลโซเซดัดนะคะ แต่ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ เมื่อ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้กระแสมันโหมหนักมากๆเลยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องการที่อยากจะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีม เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลนะคะกำลังมองหาหมายเลขหกหรือหมายเลขสิบสี่ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่านักเตะรายนี้ค่ะ เขาเองนะคะคือก็เหมือนชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบเป็นเหมือนแบบมีทางด้านของเอ่ออดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเป็นไอดอลนะคะคือเบอร์สิบสี่นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าข่าวเนี่ยมันก็บอกว่าลิเวอร์พูลนะคะก็ ให้ความสนใจอยากจะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมมากๆเลยนะคะ ก็กำลังที่จะเดินหน้าเจรจาแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยหวังว่าจะสามารถ เอ่อเหมือนที่จะปิดดีลดีลนี้ได้ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องบอกว่ามันมีสื่อเนาะรายงานออกมาค่อนข้างตรงกันมากๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยคือลิเวอร์พูลค่ะยังไม่ได้มีการดำเนินขั้นตอนอะไรไปมากมาย เนื่องจากว่าต้องรอให้ทางด้านของมาตินเอ่อมาตินเนี่ยนะคะเขาได้มีการแจ้งนะคะแจ้งไปที่เอ่อสโมสรต้นสังกัดอย่างเรอัลโซเซดัดนะคะว่าเขามีเจตนามีเจตมีความประสงค์ที่ต้องการอยากจะย้ายทีมนะคะ พอมันมีการแจ้งปุ๊บนะคะลิเวอร์พูลค่ะก็จะมีการยื่นข้อเสนอไปที่ทางด้านของนักเตะหรือแม้กระทั่งทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะตัวเลขนี้นะคะของเอ่อค่าตัวของมาตินนะคะไม่ได้เป็นตัวเลขที่หนักมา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 ยสักเท่าไหร่หรือขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากมากมายสักเท่าไหร่ค่ะเนื่องจากว่านักเตะนะคะมีเงื่อนไขคือมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรนะหรือประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเองนะคะสามารถโน้มน้าวใจนักเตะได้ ถ้านักเตะ say yes ลิเวอร์พูลค่ะจ่ายเงิน หกสิบ ล้านยูโร นักเตะนะคะก็พร้อมจะโหลดปากกาที่ลิเวอร์พูลทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขั้นตอนมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายไม่ได้มีการซับซ้อนไปเรื่องเรื่องของการที่ว่าจะต้องไปเสนอในเรื่องของเอ่อค่าตัวที่จะต้องไปเล่นกับสโมสรต้นสังกัดว่าจะมีการค่อยๆเสนอไปที่ตัวเลขเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยพอนักเตะมันมีเรื่องของค่าฉีกสัญญาปุ๊บเนี่ยก็ถ้าหากว่าพร้อมจ่าย หกสิบ ล้านยูโร ทุกอย่างมันจะจบทันที แต่ปัญหาตอนนี้นะคะคือเรื่องหลักๆเลยนะคะก็คือ ลิเวอร์พูลจะโน้มน้าวใจนักเตะอย่างไรให้มาร่วมทีม แต่เมื่อวานค่ะสื่อนะคะต่างๆ ต่างก็ได้มีการรายงานตรงกันรวมถึงบรรดานักข่าวดังๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพอจอยเอ่อทางด้านของเอ่อ เดวิดออนสตรีนนะคะ รวมถึงทางด้านของฟาบิซิโมโนค่ะ ก็รายงานไปที่ทางเดียวกันว่าตอนนี้นะคะลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนว่ามีความมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ค่ะมันมีแฟนบอลรายหนึ่งเนี่ยไปคอมเมนต์ในโพสต์ของในทวิตเตอร์ของฟาบิซิโมโนนะคะ ประมาณว่าแบบเฮ้ยคุณกำลังที่จะทำให้ผมมีความหวัง แต่โรมาโน่ค่ะได้มีการตอบคอมเมนต์นี้นะคะว่ามันไม่ใช่ความหวังแต่มันคือความมั่นใจ เออนะคะ ก็ต้องมารอดูแหละว่าตอนนี้จะอย่างไรแต่ที่แน่นะคะ เสื้อเบอร์หกนะคะ กับเสื้อเบอร์สิบสี่ที่ลิเวอร์พูลว่าง ถ้าหากว่าไอดอลของเขานะคะ ก็คือเบอร์สิบสี่เออค่ะว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจนักเตะคนนี้มาร่วมทีมได้ไหม แต่หวังว่าดีลนี้มันจะเกิดเนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเงียบมากๆสำหรับตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูล ถ้าหากว่าได้มาแล้วมันก็คงจะชื่นอกชื่นใจแฟนลิเวอร์พูลอย่างเรา ไปที่เรื่องปลอกแขนกัปตันของเชลซีกันหน่อยค่ะ เพราะว่า The Times ค่ะ สื่อดังของอังกฤษนะคะ ก็ได้มีการรายงานออกมาว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ทางด้านของ เอนโซ เฟร์นันเดส ค่ะ ได้รับความไว้วางใจจากทางด้านของมาเลสกากุนซือทีมคนใหม่นะคะ เนื่องจากว่าต้องบอกว่าในเกมที่พวกเขาค่ะมีการอุ่นเครื่องกับเรอัลมาดริดนะคะ หลังจากที่แพ้กับเรอัลมาดริดไปค่ะ มันมีช่วงหลังจากที่ริชเจมส์เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกนะคะ ก็เลยทำให้เอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยได้รับปลอกแขนกัปตันนะคะ สื่อก็เลยรายงานกันว่าดูเหมือนว่าเขาจะได้เป็นคนหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากมาเลสกากุนซือทีม เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้รับปลอกแขนกัปตันหรือได้รับการเสนอชื่อในฤดูกาลหน้าอาจจะมีการเสนอชื่อเอนโซ เฟร์นันเดสขึ้นไปไปเป็นรองกัปตันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนจะได้หรือไม่ได้อย่างไรก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าต้องบอกว่าที่ผ่านมามันก็เกิดกระแสท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่พวกเขานะคะทางทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยคว้า รางวัลคว้าแชมป์โคปาอเมริกาไปครองนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้มันจะเกิดท่ามกลางความวุ่นวายแบบนี้แล้วทางด้านของกุนซือทีมคนใหม่อย่างเมเลเอสกาเนี่ยจะให้ทางด้านของเอนโซ เฟร์นันเดสเข้ามาเป็นรองกัปตันทีมจริงๆหรือเปล่าจะให้เขาแบบเหมือนมีอำนาจมีความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวไหมท่ามกลางความวุ่นวายแบบนี้หรือเปล่า เราไปปิดท้ายที่ข่าวของลูกากูกันหน่อยค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามันมีข่าวรายงานออกมาเนาะว่าทางด้านของนาโปลีกับทางด้านของลูกากูเนี่ยมีการบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวสื่อก็ได้มีการรายงานออกมานะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าทั้งคู่ทั้งนักเตะแล้วก็นาโปลีเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างทางการให้กับเชลซีได้มีการพิจารณาค่ะทีนี้เราก็ต้องมารอจับตาดูนะคะว่าทางด้านของลูกากูเนี่ยกับนาโปลีจะเป็นอย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าการย้ายไปเล่น ให้กับทีมอื่นนะคะ ที่อิตาลีอะไรเงี้ยมันก็โชว์ผลงานนะคะลูกากูก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างดีแหละ ก็เรียกได้ว่าผลงานดีกว่าอยู่พรีเมียร์ลีกเนาะก็ต้องมารอดูค่ะว่าทางด้านของลูกากูจะสามารถเอ่อไปไปไปย้ายทีมได้ไหมหรือจะต้องไปย้ายแบบแบบยืมตัวแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะมีการหมดสัญญาลงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่คือกระแสต่างประเทศที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้เนาะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นกระแสไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ทางกระแสต่างประเทศค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย